สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนกันนะฮะ
มาแล้วฮะ
เฮ้ยโอ้ นะฮะเนี่ยนะ เนี่ยผมจะเล่นกับเพื่อนนะเพื่อนกำลังเข้ามา
อู้
ผมเสียงดัง เนี่ยเพื่อนนี่ไงนี่ไงครับเพื่อน
กินไก่ดีกู
นะ ผมจะพาไปดูแคมป์นะฮะจะมีอะไรกันบ้าง
เราไปเอาของอยู่ในแคมป์กันนะ
นะ
ไปเอาหินในแคมป์ก่อน
อีสานมาไป เห็นนะ นะครับแคมป์ของเรา
อู้บ่ได้ถ่ายอีหลีดอก
กูจะเอาลงยูทูบไหม นี่ครับแคมป์ของเรา
อู้บ่ได้ถ่ายอีหลี
กดเข้าไปนี่ฮะ
เมื่อคืนนี้ creeper มาระเบิดบ้านเราอ่ะ
นี่ฮะ มึงบริเคสดียังนี่ นะฮะ ขออภัยด้วยครับมีเสียงรบกวน กัน จะ ผมจะพาเข้าไปในบ้านนะ ประตูเหล็กนี่ฮะ
โอ้ย
กดตัวนี้ปุ๊บประตูก็จะเปิดให้ของเรา ปุ๊บ ปุ๊บ เลยเวลาเวลาปุ๊บหันข้างออกนะครับถ้าเวลาเราจะจะเดินหน้าเข้าเราต้องถ้าเราเดินหน้าเข้าปุ๊บมันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ นะเปิดเปิดเข้า ปุ๊บกดไปปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ก็จะได้นะฮะ เออ เฉียร์เอ็นไมครับ เวอร์ชันสิบสิบสิบห้าจุดศูนย์นะฮะเอ้ยสิบห้าจุดจุดสิบ จุดสิบจุดจุดศูนย์นะฮะไม่มีบิวนะภาคเก่ง โปรแกรมนี้โหลดใน Play Store กันได้นะฮะ นี่นะ ดูครับผมจะบอกการใช้หมวก creeper นะครับแบบ โคตรโหดกระโดดถีบเลย
โหมดพีเปิดโหมดพี
เปิดแล้ว ฮะ นี่นะมีเพื่อนมาเล่นด้วยครับ เพื่อนมาเล่นด้วยกับผม
ที่
นี่ไงครับ
เสร็จแล้ว
เปิดเข้าไป นี่จะมี
เรา เราไปใส่หมวก creeper กันนะครับ
นี่เนอ นี่
เฮ้ย
อันนี้คือห้องของผมอันนี้อันนี้ก็ตู้เก็บของ นี่เตาอบ นี่อันนี้คือกล่องครับครับบ้านผม ธรรมดามากเลยนะฮะ แล้วผมจะมาสอนวิธีการ การการลง การเจ้าของฮะโหลดอืม นี่
creeper
นี่ฮะมันก็จะเอาของมาให้ทุกอย่างเลยฮะเอาแบบ จะบอกโหมดบินนะโคตรดีเลยกดเข้าไปตรงนี้มันก็จะบินได้แล้วนะฮะนี่ นี่ครับบินได้แต่ ผมจะบอก ข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าบินแล้วทุบยาก ประตูปุ๊บออกมา ครับรอบบาร์ creeper ระเบิดกัน creeper มันระเบิด อ่า นะ
กินแอปเปิลทอง
ผมขอกราบ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ